สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้พามาลองเล่นเกมมือถือเปิดใหม่นะครับ กับเกม Mafia World Bloody War นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นแนวบริหารจัดการนะครับ วางยุทธศาสตร์ เกี่ยวกับการบริหารแก๊งนะครับ แก๊งมาเฟียนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเริ่มมา tutorial นี้ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวเรากับคนรักนะครับ จูลี่เนาะ ที่ย้ายออกมาอยู่ที่ประเทศอื่นนะครับ แล้วก็พอดีทางบ้านของตัวเอกเนี่ยเกิดเรื่องนะครับ เราก็เลยต้องแยกทางกับนางเอกนะครับ แล้วก็กลับไป ที่บ้านนะครับ เพื่อจัดสะสางปัญหาของแก๊งนะครับโอ้ระหว่างทางนี่เจอกับโมนิก้านะครับ เกมนี้นะครับเราจะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็มี คำถามมีให้เลือกเหตุการณ์อะไรอื่นๆนะครับ โมนิก้าบอกว่าให้เราช่วยหยิบโทรศัพท์ ของเธอหน่อยที่เขาทำหล่นมาเมื่อกี้นะหกมาเลยนะครับ โอเค สุภาพบุรุษตัวจริงต้องหยิบโทรศัพท์ที่พื้น เราได้พบกับโมนิก้านะครับ หลังจากที่แยกทางจากคนรัก แล้วก็ตอนนี้มาถึงสนามบินแล้วนะครับ เขาชวนเราไปนะครับ ไปหาอะไรดื่มกันไหม เราปฏิเสธเธออย่างสุภาพแล้วกัน เพราะว่าเรามีธุระนะครับ ขอโทษนะครับ ผมมีธุระอื่นต้องจัดการ แล้วพบกันใหม่เอาทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วย โอเค กลับไปที่ บอดี้การ์ดของเรามารับเราแล้วนะครับ โอ้โห ถือปืนมาสนามบิน แกไม่กลัวโดนจับหรือฟิล ฟิลบอกว่า คือ พ่อของเรานะครับ ถูกจับตัวไปนั่นเองนะ คุณเฟอร์ราโร่นะครับ ไปที่โกดังชานเมืองในคืนที่หายตัวไป แล้วก็ พบสิ่งนี้ที่นั่นนะครับ ก็คือเหมือนเป็น อะไรสักอย่างผลึก โอ้ เกิดอะไรขึ้น เอ้ย ใครมายิง โอ้ย ทะลุ แย่แล้วเราถูกโจมตี บอสนั่งรอในรถนะ เดี๋ยวฟิลจะไปจัดการขยะพวกนี้ให้เราเองนะครับ โอเค เราจะนั่งจิบแชมเปญดูแล้วกัน เอาดีไว้ใจบริการของเราดีกว่า โอเค โอ้จับคนรอดชีวิตมาได้ด้วยนะครับ บริการไม่ทำให้เราผิดหวังเลย ถามอย่างใจเย็นแล้วกัน เราต้องนิ่ง เอ้ย เอา มีลูกน้องเราทรยศด้วยอ่ะ มายิงไอ้เจ้านั่น เจ้าแม็กมันหักหลังนะครับ เรื่องราวของเกมนี้แบบเข้มข้นมากนะครับ ตอนนี้เรากลับมาที่วิลล่าประจำตระกูลนะตรงส่วนเนื้อเรื่องพวกนี้เราสามารถกดข้ามได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราข้ามแล้วเนี่ย เราจะไม่รู้นะว่าที่มาที่ไปของเรามันจะเป็นยังไงนะครับ มาเจอกับคอนนี่น้องสาวของเราแล้วก็นี้มีซาติโน่พี่ชายนะครับ แล้วก็พวก คุณลุงนะครับผู้ดูแลกิจการคุณแม่นะครับแม่เลี้ยงแล้วก็พี่ชายต่างมารดา เริ่มการประชุมอย่างเป็นทางการ เราเป็นเจ้าพ่อคนใหม่แล้วโชคชะตาตระกูลอยู่กับมือเรา ยุ่งเกี่ยวให้น้อยลงและให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องในตระกูลโอเค เราต้องหาพ่อให้เจอแต่เราไม่สามารถละเลยนะฆ่าคนที่ท้าทายชื่อเสียงตระกูลได้ โอเค ในที่สุดก็น่าจะเริ่มในส่วนของ game แล้วนะครับ เริ่มมาเนี่ยต้องปกป้องวิลล่าของเราก่อนนะมีคนมาด้อมๆมองๆนะครับ ส่งฟิลไปเคลียร์หน่อย โอ้โห เตือนซะอย่างกับมีซอมบี้บุก <laughs> นั่นไง ส่งเด็กๆไปดูหน่อย ไอ้หนู อ้าวเป็นอันธพาลมาซ่าแถวนี้ตืบซะ บิลลี่จากแก๊ง32นะครับมาสอดเนมเรา โอ้ก็จะเป็นเรื่องราวของการจัดการแล้วก็เหมือนยึดครองเมืองไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มกันที่ ในระบบเกมเนี่ยเขาจะมีเรื่องคำอธิบายมีอะไรพวกนี้นะครับว่าให้เราทำอะไรเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นแล้วไม่รู้เรื่องนะครับภาษาไทยเพียบ จัดกลุ่มใหม่ก่อน อ๋อนี่ พอเราทำตามภารกิจแล้วเราก็จะได้รางวัลด้วยนะครับก็ สามารถทำภารกิจเพื่ออัพรางวัลอัพทรัพยากรของกลุ่มของเรานะครับ เอ้ยพวกแกนี่ไม่ใช่ที่ของแก๊ง32นะ มาซ่าแถวนี้ บวกฮะชนะไปแล้ว คล้ายๆว่าพวกแก๊ง32มันจะมายึดครองอำนาจหลังจากที่พ่อของเราเฟอร์เรโรหายไปนะครับเฟอร์เรโรลอเชอร์ โอเค ต่อไปก็ไปหาข่าวที่สถานีตำรวจหน่อยนะ เราเตรียมของขวัญมาให้นะครับ เปิด <laughs> เราถามเบาะแสเขาดีกว่า พ่อของเราอยู่ที่ไหน รู้สึกว่าเขารับของขวัญไปแล้วนะครับ เขาบอกเห็นเฟอร์เรโรในสลัม โอเค เราก็ต้องบุกไปยังสลัมสินะ มีการยิงกันเกิดขึ้นบนถนนในสลัม โอเคไปบุกเลย จัดกลุ่มใหม่เพิ่มอีก1กลุ่มนะครับเป็น4กลุ่มแล้วก็รับพวกของรางวัลก่อน ผ่านเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว รับทั้งหมดมาเลย ผมได้แล้วอะไรมาแล้วบ้างเนี่ยค่าความอึดของเจ้าพ่อ เร่ง speed ก่อสร้างโอ้มีการก่อสร้างได้ด้วยนะเกมนี้ ไปในส่วนที่2นะครับเริ่มลุยกันไป เจอกับเจ้าซานติโนจอนนี่จากแก๊ง32ล้อมมันไว้ เอาละระดมพลมาจัดการพวกมันโอ้โหยืนแลกกันอย่างนี้เลย ถือว่าของเรานี้จะ อาวุธแรงกว่า โอ้ ผู้แข็งแกร่งซาติโน่นะครับนี่เกมนี้มีแบบเหมือนเป็นพวกผู้ช่วยเราด้วยนะ เหมือนคล้ายๆเกมอื่นนะครับที่เป็นฮีโร่เข้ามาเสริมนะครับแตะที่ใดก็ได้เพื่อดำเนินการต่อ มันจะได้หมอนี่มาช่วยเสริม ไปดูที่เขตต่อไปนะครับว่า มีอะไรต่อ ใช้พลังงาน20เหรอ เราไปเจรจาที่ตลาดหมูนะครับกับโจเพื่อแบบจะขอยึดอาณาเขตนะครับ เราจะ เขาบอกว่าจะไม่ยอมยกให้นะเพราะว่าจะถูกบิลลี่ฆ่าแน่เว้นแต่ว่าเราจะมีข้อเสนอที่น่าสนใจงั้นเราติดสินบนเขาดู <laughs> จ่ายตังค์ครับ ติดสินบนเพิ่มไป เรียบร้อย ไปในส่วนที่3ต่อนะครับ เจอกับเจ้า ใส่แว่นนี่ชื่อมิลเลอร์นะครับ ต่อเขาบอกว่าฉันต่อสู้อย่างหนักเพื่อยึดครองอาณาเขตนี้ตอนนี้จะให้ยอมแพ้ง่ายๆได้ยังไงมาสู้กันเลยดีกว่า คนที่นี่ท่าทางเหมือนแบบ ไม่อยากคุยกับเราแล้วล่ะ นะแต่เราก็ต้องยึดครองย่านอพาร์ตเมนต์เก่าให้ได้งั้นโจมตีมันเลยแล้วกัน มอบหมายอัตโนมัติ นี่แม่ทัพของเรา ไม่ <laughs> ใช่แม่ทัพเป็นทีมบุกนะครับทีมโจมตีของเรามี2คน จัดวางซะหน่อย ซานติโน่แล้วก็ อ้าวชนะแล้วเหรอ แค่ซานติโน่โจมตีไปรอบเดียวเอง เลเวลเราขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เราเจอกับจิมเพื่อนเก่าของพ่อเราเป็นผู้คุมอาณาเขตลงยิมร้างนะหากต้องการขยายอาณาเขตนี้คืน เราต้องเจรจาเขาดู บางคนคุยได้นะ โอเคเราจะส่ง เลือกผู้นำให้เหมาะสมเพื่อให้เจรจาสำเร็จนะครับส่งซานติโน่ผู้แข็งแกร่งไปเจรจา เอาซานติโน่ ไปเจรจาอีท่าไหนถึงไม่ได้ ถ้างั้นเราลองไปคุยกับ ทอมทางนี้ดูดีกว่า โอ้แล้วก็ตอนนี้ก็จะปลดล็อกเกี่ยวกับศูนย์รับสมัครนะครับก็คือ รับสมัครคนที่จะเข้ามาร่วมองค์กรของเรานะครับ นี่ ก็เนื่องจากส่งสายบูไปเจรจามันก็เลยไม่ได้นะเมื่อกี้นะครับโอเคการสุ่มนี้ก็จะใช้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีการสุ่มขั้นสูงกับที่เป็นความลับนะขั้นสูงนี่จะใช้ใบสีฟ้านะครับใบสุ่มเนาะแล้วก็ ไอ้ขั้นที่เป็นความลับเนี่ย ใช้ใบสีเหลืองนะครับ10 ครั้งเนี่ยจะการันตีจะเจอผู้นำมหากาพย์หรือตำนานก็คือระดับ epic หรือว่า legend เนาะ โอเครอบแรกนี่ฟรีก่อน ฟึบ ได้รับทนายซอน <laughs> เฮ้ยแต่ถ้าทนายซอนนี่แสดงว่า มีความสามารถทางด้านการเจรจานะครับ โอเคเดี๋ยวเรารับของตรงนี้ก่อน แล้วก็ ส่งทนายซอนนะครับไปลองคุยดู คราวนี้เจรจาสำเร็จนะครับ โอเคได้ทองได้ EXP เงินแล้วก็ ทรัพยากรมาเพิ่มนะครับเลเวลเราก็เพิ่มขึ้นด้วยเป็นเลเวล3แล้ว นี่เราสามารถ up level พวกตัวแต่คล้ายๆขุนพลของเราได้ด้วยนะครับ ก็อันตอนนี้มีซาติโน่กับฟิลนะครับ ซาติโน่ up skill นิดนึงไหม อ๋อมันแค่บอกว่ามี skill เนาะ แล้วฟิลล่ะ มี skill เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยมา up กันเนี่ย เอาละเรามาลุยกันต่อนะครับก็นอกจาก quest ทั่วไปที่เราต้องทำแล้วเนี่ยในส่วนของ quest นะครับมันจะมีทั้งในส่วน quest รายวันนะครับที่พอเวลาเราเข้าระบบหรือว่าการทำภารกิจหนึ่งอย่างนะครับก็จะได้รับพวกของรางวัลนะครับแล้วก็ได้รับแต้ม Activity เนาะ แล้วก็แต้ม Activity เนี่ยพอเก็บถึงสูงสุด325นะครับก็จะเปิดถึง หีบทองได้นะครับซึ่งก็จะได้รับของรางวัลค่อนข้างเยอะนะก็พยายามเน้นทำ Activity รายวันนะครับก็จะได้รับของรางวัลไว้สู้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับสร้างแก๊งของตัวเองให้ยิ่งใหญ่ได้นะครับโดยการที่ เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะ reset ในช่วง น่าจะประมาณ เดี๋ยวดูก่อนนะ 7 โมงเช้าของทุกวันนะครับอันนี้เหลืออีก4ชั่วโมงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราลุยไปเรื่อยๆก่อน นะครับไปในส่วนของการก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องทำ quest ไปเรื่อยๆปั๊บลุย เจอกับคอนเทนเนอร์ให้เช่า เอาไงดีจะเจรจาจะ หน้าตามันไม่ดูจะเจรจากับเราเลย ตีมันนี่ครับนาทีนี้ แก้ไขแก๊งเราหน่อยมีหมวกได้ไหม เอาซอนไปตีเขาได้ด้วยเหรอจะดีเลยฮะ อ๋อตอนนี้เรามีพลอันธพาลนะ170นะครับแล้วก็พลปืนอีก170เอาซอนไป ซอนเฮืองมิงไม่ใช่แล้ว นะเราสามารถจัดทัพเป็นแบบเหมือน คล้ายๆกึ่งๆทหารนะครับแต่มันเป็นเหมือนอันธพาลเป็นมือปืนเป็นอะไรแบบนี้เนาะ โอเคไปบันทึก แก๊งเราเนี่ยแหละ โจมตีเลยฮะ จัดวางแล้วอ่ะ บุกครับ ยกไป ไปยิ่งเยอะยิ่งตีนะครับไอหมอวิปริตตระกูลเฟเรโรยึดถิ่นนี้ไว้แล้วใส่หัวไปซะ นี่เยงเยง เอา แพ้ซะงั้น <laughs> แพ้ซะงั้นนะงั้นลองเจรจาดูฮะ คุณซองเฮงมินไปเจรจาหน่อย พอสู้ไม่ได้เจรจาให้เขายอมแพ้เฉยอะ รู้สึกว่าจะเจรจาไม่เป็นผลด้วยนะ แย่เลย อ่ะแล้วงั้นก็ต้องลองเพิ่มผู้นำ เพิ่มเลเวลของผู้นำดูนะครับนี่ทำการอัปเกรดนะครับ สามารถ boost ทีละ10เลเวลได้เนาะการอัปเกรดนี่ก็ใช้ทองแล้วก็เงินนะครับ ในการอัปเกรดเลเวลของตัวผู้นำเนาะ ขั้นเท่าไหร่แล้วเนี่ยไปเรื่อยละ6แล้ว6แล้ว เอาสักเลเวล10เอ้เลเวล10แล้ว แล้วไงต่อไปเจรจาอีกทีหนึ่งสิ เสียใจสักรอบนะฮะ เลเวลเพิ่มนี่การเจรจาก็น่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ไป 100% โอ้มีเปอร์เซ็นต์บอกด้วย นี่เพราะฉะนั้นอันนี้ 100% นี่ยังไงก็ได้นะ โอเคนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้เรายังไม่ทัน อัพเลเวลของตัวลุยเลย <laughs> ตอนนี้เราได้ ท่าเรือมาแล้วนะครับ ไปลุยกันต่อบทที่1นะครับก็เป็น ส่วนของเมืองบาปนะ ไม่ปล่อยเขาไปเถอะเรากำลังถูกกดดันทำเรื่องตอนนี้ไม่ได้ งั้นปล่อยไป อ้าว ปรากฏว่าเราเลือกผิดเหรอปราณีผิดเวลาเราดีกับศัตรูไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีตอบโอ้โห เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกจัดการเขานะเพราะมีแบบนี้ด้วยนะ โอเคจัดการซะ <laughs> เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะ โอเค อันนี้มีคนตามเป็นพวน หารถที่ใช้งานได้สิครับ หนีออกมาแล้ว มีคน ย้อนกลับไปช่วยไหมเผื่อได้เพื่อน ไม่รู้ใครเหมือนกันเนี่ย ทำตามแผนแล้วกันนะ อ๋อปรากฏว่าพ่อของเราก็ตายแล้วด้วยนะครับได้พบแหละ ในที่สุดนะเจอจูลี่ในคนรักของเรานะครับ กลับมาแล้ว มาหาเราถึงที่ ตระกูลของเราเลยนะครับ โหเรื่องราวของเกมนี้แบบยังคงอีกไกลเนี่ยใครที่ชอบแบบแนววางแผนนะครับแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ ของเราแบบมาเฟียอะไรแบบนี้เนาะแย่งชิงพื้นที่อาณาเขตกันนะความลึกลับซับซ้อนนะครับ มีหมวดรับสมัครด้วย เดี๋ยวขอซูมอีกสักทีนึงก่อนจะไป ยังไม่ได้ยังใช้วิลล่าโอ้มีโหมดสาวงามด้วยนะไปเข้าไปดูหน่อย
Is something bothering you?
สามารถออกเดทกับสาวงามได้ด้วยนะครับ ไปที่ศูนย์การค้า แหมก็จะปิดไลฟ์แล้ว มีทีเด็ดอย่างนี้แอบอยู่อีกโอ้มาเจอตรงนี้ เข้าไปที่ร้านขายของ ซื้อกระเป๋า ไดโอนิซัส เอ้าเจอกับโจ โจยังไงดีเนี่ยโจดูรวยจัง อ๋อนี่ค่าความรักเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเราเก็บเงินครบเนี่ยก็จะได้รับพวกของรางวัลเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ด้วยเนาะ อ้าวปรากฏว่าจูลี่เดินกลับเองเหรอเอ้ยไปคนเดียวอย่างนี้อันตราย นั่นไงโดนคนร้ายเอา รถตู้มาจับไปแล้วนะครับ จอห์นนี่แก๊ง32มันยังมาจับจูลี่ไปแล้วก็ส่งวิดีโอมาเย้ยด้วย เดี๋ยวต้องไปลุย นะช่วยชีวิตจูลี่กันต่อนะครับอ่ะใครที่ชอบเกมแนววางแผนนะครับเกี่ยวกับมาเฟียนะครับก็ลองโหลดมาเล่นดูได้นะช่วงนี้เปิดเป็นช่วงทดลองก่อนเปิดจริงนะครับสำหรับเกม Mafia Bloody War นะครับก็สามารถโหลดได้ใน Play Store เลยเนาะวันนี้ขอไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ